มาครับผมจะรีวิวคูโบต้านะครับ อาร์ วัน นะครับ สกายโรดนะครับผม หนึ่งหนึ่งนะครับผม เดินเองนะครับตัวนี้ ถ้าพร้อมใช้งานนะครับแท็กยังสวยใช้งานได้อยู่ นะครับ แมทเทนให้หมดแล้วนะครับผม มีการข้างนะครับ เป็นตัวรุ่นจอยสติ๊กนะครับผม อ่าเรามาดูระบบกันนะครับผมจะเป็นรุ่นจอยสติ๊กนะครับผมรุ่นนี้นะครับสิบเอ็ดแรงม้าครับชั่วโมงการใช้นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าชั่วโมงนะครับผม นะสามร้อยเก้าสิบเก้าชั่วโมงนะครับผม มีระบบ ลำเลียงเหมือนรุ่นใหญ่เลยนะครับตัวนี้นะฮะ อ่าตัวนี้เป็นรุ่นเผาหัวนะนี่เผาหัวนะครับเผาหัวนะครับตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับ เกียร์นะครับผม เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับนี่เกียร์ว่างนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดออโต้เดินหน้าถอยหลังออโต้นะครับปุ๊บปุ๊บถอยหลังนะทำได้เลย เหมือนรุ่นใหญ่แล้วเหมือนตัวนาวานี่ตู้นวดนะครับผม นี่ตู้นวดนะครับผม นี่ตัวเกี่ยวนะครับ ครับนี่ตัว ปรับคอนะครับผม เราลงก่อนลืมไปครับ เริ่มเอาลงก่อนนะครับผมนี่ตัว ปรับคอนะครับนี่ปรับคออย่างนี้นะ คอสูงคอต่ำนะครับผมปึ๊บ นะครับผม อันนี้นะครับผม ระบบพร้อมใช้งานนะครับผม ครับเช็คระบบให้หมดแล้วนะครับเครื่องยนต์พร้อมใช้งานนะครับผม เครื่องยนต์นะครับผมมาดูเครื่องยนต์กัน แล้วสับตู้นวดลงก่อนนะครับผม เครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซลนะครับผม นี่ครับเป็นเครื่องคูเวอร์เป็นเครื่องคูโบต้านะครับผม สองสูบดีเซลนะครับ เบาก็ดับแล้วนะครับเห็นไหมครับ นะครับผมถ้าสตาร์ทเครื่องปุ๊บเท่านี้นะครับแล้วก็เหยียบคันเร่ง ปุ๊บสตาร์ทดูนะครับ นะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับผม โอเค ครับ บรรยากาศไม่มีอะไรมากครับนี่ตัวนี้เบรกมาเบรกมือนะครับผมเบรกนะ แล้วลองขับกันดูนะครับผมอ่าคันเร่ง เดินหน้าดูครับผมลงงาได้ปกตินะครับ นะครับผมเร่งเครื่องนิดนึงเพื่อให้เลี้ยวเร็วหน่อย เลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวานะครับ นี่คือเลี้ยวขวา นี่คือเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคนะครับผม แท็กยางสวยๆนะครับผมแท็ก โอเคฝากไว้นะครับคูโบต้า R วัน หนึ่งหนึ่งนะครับผมไปครับผม